สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของปีนักษัตรปีฉลู และนี่คือดวงประจำเดือน ตุลาคมปีพ.ศ. 2566 ค่ะ เริ่มที่ดวงการงานเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าอาจารย์ไม่มีเขาเรียกว่าไอเดียทำคลิปใหม่อ่ะมีไอเดียแต่แบบเนี้ยก็ดูไปแบบนี้เนาะนะ อ่ะดวงการงานในเดือนนี้ ความจริงนะทำไปได้เรื่อยๆทำไปได้เรื่อยๆปัญหามีไหมมีเยอะมากนะคะ เลือกไม่ดีก็ไม่ได้ เลือกดีก็โอเคไป ซะอย่างเนี้ยซะอย่างนั้นแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์มั่นคง ทำงานเก่ง เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องงานเดือนนี้น่าจะเอาตัวรอดได้ แต่ยากหน่อยนะแต่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะถ้าคุณอยู่ตรงนี้นะถ้าสองใบที่ขึ้นมานี่แค่นี้ก็รู้ว่าคุณทำได้แต่มันยาก นะคะ ยึดกฎระเบียบที่บังคับ ของที่ทำงานด้วยนะคะ เราทำในแอปพลิเคชันต่างๆก็ยึดตามนั้นด้วยอ่านให้มันละเอียด เนาะ ผ่านไม่ผ่านนะคะ มันติดมือมานะคะเป็น11ใบนะคะวันนี้ นะคลิปนี้นะก็เลยต้องให้ผ่าน เพราะยังไงคุณก็ใช้ความสามารถอันเหลือล้นของคุณทำงานออกมาได้ดีที่สุดอยู่แล้วนะคะต่อไปเรื่องของการเงินกันบ้างเดือนนี้ได้เยอะ <laughs> ได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงแต่ว่าถ้าหากคุณ แยกแยะมันออกมาไม่ดีคุณ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินก็ได้ ตรงนี้คุณก็มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วตามนี้คือคุณมีหนี้สินนะคะตามนี้นะ แต่ก็อย่างที่บอกไปคือทำตามกฎนั้น แยกแยะเงินออกมาให้ได้แล้วคุณจะรอดแล้วคุณจะสามารถที่จะ บริหารจัดการมันได้ดียิ่งขึ้น นะอ่ะต่อไปเรื่อง สุขภาพเดือนนี้ ไม่ดี <laughs> มีความเครียด ไม่ดีมีความเครียดนะคะคุณมีความรู้สึกว่าปัญหาทุกปัญหาคุณ คือไม่มีใครช่วยคุณได้เลยอะนะคะคุณจะมีความรู้สึกแล้วก็นึกคิดแบบนี้ก็เอามาเครียดความดันขึ้นเบาหวานขึ้นต้องไปเช็คสุขภาพนิดนึงนะคะ พบแพทย์นะคะอย่าลืมนะ แพทย์ เข้าใจไหมคนที่เรียนจบหมอมานั่นแหละนะ ต่อไปเรื่องของความรัก คนโสดในเดือนนี้ล่ะ รอนาน รอนาน ถ้าจะโสดต่อก็โสดได้นะคะเดือนนี้นะ ถ้าเจอจริงๆแล้วเนี่ยอย่ารุกเร็วค่อยเป็นค่อยไป นะ <laughs> แต่เดือนนี้ขอแนะนำให้โสดต่อไปก่อนนะคะ เอาใจยากเข้าใจยากนะคนนี้ ต่อไปคนที่มีคู่แล้ว ทำไงดีใจเย็นค่ะใจเย็นเวลา คือเราอย่ามัวคลุกอยู่กับเรื่องตัวเองมากจนไม่ได้มีเวลาให้กับแฟน นะคะ หรือแฟนคุณป่วยก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะคะนอนโรงพยาบาลก็ต้องไปเฝ้าด้วยนะ จริง อย่ามัว ทำแต่เรื่องของตัวเองอย่ามัวทำแต่งานอย่ามัวคิดแต่เรื่องของตัวเอง ให้ดูแลแฟนด้วยในเดือนนี้ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบด้วยนะคะนะ บทสรุปในหน้าไพ่นี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่ นะคะ อย่านอกลู่นอกทางในทุกเรื่อง แล้วมันก็จะดีเองมันก็จะผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้เอง นะคะและอีกอย่างถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน เลือกผิดชีวิตเปลี่ยน นะคะมันจะแยกออกมันจะแยกกันแยกมันคือมันมาถึงทางแยกพอแยกปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราแยกไม่ขาดนะ ถ้าแยกขาดตรงนี้มันต้องเป็นตัวจบนะคะตรงนี้มันแยกไม่ขาด ยังคงค้างค้างคาคาอยู่ในทุกเรื่องนะคะถ้าเป็นเรื่องเงินก็หนี้สินก็ยังคงอยู่แต่ก็น่าจะเหลือน้อยแล้วล่ะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็ต้องดูแลกัน ถ้าเป็นคนโสดแนะนำให้โสดต่อไปก่อน ถ้าเป็นสุขภาพก็จะดีขึ้นมา ถ้าหากไปพบผู้เชี่ยวชาญนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้เพราะนี่คือดวงประจำเดือนเองเรื่องงานไม่มีปัญหานะคะดูแล้วเหมือนงานจะมีปัญหานะจริงๆแล้วคือพอไพ่คนเก่งขึ้นมาแล้วมันก็จบไงนะ <laughs> มันไพ่คนเก่งขึ้นมามันก็จบทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปเรื่อยๆนะเดือนนี้สามารถทำงานช้าได้ช้าแต่ชัวร์อะ แต่ถ้า ดูบริบทไพ่ใบอื่นแล้วมันไม่โอเคก็จะบอกให้ทำงานเร็วแต่ตรงนี้ทำงาน ตามสภาพมันได้ นะคะ ถ้ามีไพ่สักใบหนึ่งขึ้นมาก็จะบอกให้เร็วแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรนะคะทำได้ตามปกติทั่วไปที่คุณเคยทำมานะ <laughs> หมดแล้วหมดแล้วใช้ชีวิตตามปกตินะคะแต่นี่คือดวงนะคะสิ่งที่เข้ามากระทบกับชีวิตของเรา เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้ นะคะ แล้วแต่ประสบการณ์ชีวิตของคุณละกัน นะชีวิตของใครของมัน แล้วแต่พื้นดวงแล้วแต่พื้นดวงพูดเป็นภาษาสละสลวยตามที่เราควรจะพูดนะ แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละท่านว่าใครจะหนักเบาแค่ไหน ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ